สวัสดีค่ะ สั่งไข่ตั๊กแตนมาทดลองเลี้ยงค่ะ อันนี้สั่งมาหนึ่งขีด เอามาลอง ลองเลี้ยงดูก่อน อืม อืม เจ็บแค่ไหนก็ฝืนทน อันนี้เขาจะใส่แบบนี้มา อืม ช่วงไปดูจาก YouTube มาเห็นไข่ตั๊กแตนไหมคะ เห็นไหม ไข่ตั๊กแตน อุ้ยมันตึงเร็ว มันจะเบาะแล้ว เราต้องเอาเข้าข้างในไว้ในดิน เดี๋ยวไข่มันจะฟอ อันนี้ก็ไปศึกษาจาก YouTube มาเหมือนกันค่ะ วิธีเลี้ยง เอา เวลาไข่ตั๊กแตนเราก็ต้องเอา อันนี้เขี่ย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  แล้วก็เอาไข่ตั๊กแตนเข้าไปกบไว้ ไม่ต้องให้มันโผล่ออกมา อุ้ย มันใกล้จะเบาะแล้ว ใกล้จะเบาะแล้วเนี่ย เจ็บแค่ไหนก็ฝืนทน อืม ไข่ตั๊กแตนเลย เอาเข้าข้างใน กบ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  บ่อยากให้คนเอิ้นอีหยัง อืม เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำคอกนะคะ โอ้ย ตั๊กแตน ไข่ตั๊กแตนมันกำลังจะบอกแล้วนี่ มันตึง มันตึงนะนี่ เอากบก่อน เอากบ อุ้ย อุ้ย แล้วก็เอาน้ำพรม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  วันนี้ทำคอกให้น้องตั๊กแตนกันค่ะ อันนี้สั่งมาหนึ่งขีด เดี๋ยวรอดู พอมันบ่อออกมันจะได้เยอะไหม เอาน้ำพรมได้ไหมนี่ เอาน้ำพรมให้มันแตกได้ไหมนี่ ฮะ เอา เอาพรมได้ไหมหรือว่าไม่พรมคะ อันนี้ก็ไปศึกษาจาก YouTube เหมือนกันค่ะ วิธีเลี้ยง มันจะได้ผลไหม ไข่ตั๊กแตนหนึ่งขีด เราจะทำได้ไหม หืม มันจะทำได้ไหมเนี่ย เขาเขาบอกว่าเวลาไข่มันโผล่โผล่ขึ้นมา เราสั่งมา กว่ารถมันจะมาถึงเรา ไม่รู้ว่าเขาทำอะไรบ้างเนาะ แล้วก็เอา แค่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 แล้วก็เอาไข่ยัดลงไป มาดูค่ะ วันนี้จะทำคอกให้น้องกัน จะเลี้ยงได้ผลไหม จะเลี้ยงได้ผลเหมือนเขาไหม อาชีพเสริมค่ะ เลี้ยงไข่ตั๊กแตน เลี้ยงตั๊กแตนปาตะก้า รอติดตามนะคะ บ๊ายบายค่ะ